อ่าสวัสดีค่ะ อ่าตอนนี้เรา ย้าย ย้ายบ้านนะครับย้ายที่พัก วันนี้คือวันแรกนะครับที่เรา ย้ายเข้ามานะครับ เป็นคูหาสามชั้นนะครับ สามชั้น นะครับเอ่อวันแรกนะครับที่เราย้ายเข้ามา ย้ายเข้ามาห้อง บ้าน บ้านเช่านะครับ ตอนนี้วันอาทิตย์นะครับ วันหยุดย้ายเข้ามา อ่าพี่ชายพี่หนุ่มกำลังเดินทางมา ช่วยขนของ นะครับช่วยขนของวันนี้ ขนของย้ายวันนี้นะครับ อ่า ครั้งแรกเลยถึงแล้ว โอ้ยสวัสดีครับ
เบิงบานใหม่
เบิงบานไหมครับ ประธาน สุธมานะครับ เบิงบานใหม่ ร้านโฟนนะมาช่วยยกอ่ะพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ มาช่วยขนของ วันนี้ครั้งแรกนะครับวันนี้ครั้งแรกที่เราเข้ามาเมื่อกี้จ่ายเงินไปแล้วจ่ายเงินไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ของเจ้าของเจ้าของบ้านมาเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอา
เซ็นหมดแล้ว ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วไปขึ้นมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่ใช่เยอะ
ฮะ อุ้ยเยอะเลยข้างหลังยาวเลย โอ้นี่ไงห้องน้ำนี่ไงห้องน้ำโอเค
ฮะ อ่ามีที่นั่งด้วย
โอ้
กดได้ด้วยโอ้มีที่กดด้วยไม่ต้องเทราด
โอเคห้องน้ำได้แล้ว
แบบสมัยเก่า
นี่คือชั้นหนึ่ง นี่ห้องครัว
โอ้ยอนแนวดูดอากาศ
นี่ห้องครัว อ่าแม่แดงก็มานี่ แม่ลงทุนมาจากอุบลครับมาเบิงเบิงบ้านใหม่
บ้านใหม่
มาเบิงห้องที่อยู่ใหม่ นี่คือชั้นหนึ่ง
โอ้ย่างไก่วะอ๋อเมื่อกี้นี่ นี่อยู่ตรงนี้
นี่เอาไว้ย่างไก่ไว้ทำกับข้าวเนี่ย มีที่ดูดอากาศด้วยนะครับ เฮ้ยกัปตันก็มา
อะไรอ่ะ แมลงสาบเหรอ แมลงสาบ เยอะแยะ
มันตายแล้ว
ตัวตัวแมลงสาบตาย
เออ เดี๋ยวเรา ต้องขึ้นไปดูชั้นสองนะ นี่ห้องกว้างๆเลยเนี่ย นี่เก็บเครื่องเสียงตรงนี้เลยเวลาขนเนี่ยง่ายๆเลย จอดรถกระบะขนขึ้นเลย ไปขึ้นชั้นสองดีกว่าไปลองดู ไปไปชั้นสองดีกว่า
ตามมานี่ไปไปไป เอาเอาเอาอย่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 า
เฮ้ยใครมากวาดให้เนี่ย
น้องเห็นสลามันอยากไป
สะอาดอยู่เลยเนี่ย เฮ้ย เขามากวาดให้หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะมั้ง จะเปลี่ยนประตูเนี่ย
ชั้นสอง ประตูไม่เปลี่ยนหรอก
อันนี้ห้องนอนมั้ย
น่าจะดูก่อน ชั้นที่สอง
เอาไม่สองหรอเอา
โอ้ห้องเยอะ
โอ้
นี่ห้องหนึ่งอีก
ห้อง สอง
โอ้ดีระเบียง โอ้ อันนี้ห้อง ห้องอะไรเนี่ย มีน้ำด้วยเหรอ เฮ้ย
เอา
มีน้ำอีก
เป็นห้องเอีย มีน้ำ
เอ้ยมีตรงนี้มีอาบน้ำก็ได้ด้วย
เอามีกรอกน้ำนี่ เอาน้ำลงนี่
เออ อันนี้มี มีมอง
เออดีเลยกันซ้ำกันเลยเนาะ
มองนี้มีน้ำอีกซักผ้าก็ได้มองนี้ ล้างมือก็ได้
เอาไม่ได้
เออเปิดอารมณ์ ยุ่งเขา
เอาลงก่อน
เปิดอารมณ์ก่อนมือแรกมือแรก เปิดครั้งแรกเปิดอารมณ์ก่อน
เอาเอากำลังปวดปวดขาบ้าคืออะไร
สุดจัด
ห้อง
ห้องน้ำมีแล้วเหรอ
ห้องน้ำสองห้อง
ขายเหรอ
โอ้ ห้องน้ำแจ่ม
เอาขโมยมีอยู่บ่ห้องน้ำ
บ่อมันมีสองสันข้างบนเป็นดาดฟ้าด้วย
บ่
สองห้องน้ำ
โอ้ตัวนี้สมมติว่าอันนี้เราเป็นเครื่องครัวเครื่องอะไรอีกนะ
อุ้ย สุดยอด
แยกชั้นกัน
ชั้นสอง
โอ้ห้องนี้เป็นห้องนอนแล้วห้องทำอยู่นะ
โอ้เดี๋ยวต้องหาก่อนว่าจะเอาให้ติดแอร์ใกล้ๆนั่นคืออะไรนั่นคืออะไรเนี่ย เฮ้ยจะไว้หลอดไฟ
อาจารย์ขี้แล้วเหรอใคร
ฮะ
อ้าวเป็นแม่เหล็กเอามาขี่วะเจน
โอ้ เจิมแล้วบ่ อ้าว ชั้นบนชั้นบน
คุณเต็มตีก็ได้ไปอะไรตี
ชั้นที่สามชั้นสาม
มันซื้อ
ไปเกินมาก
เออ มันหอน
ชั้นสามชั้นสาม อู้ตัวนี้ห่อนเว้ย
มันราคาที่นี่ อันนี้เพิ่นเย็ดใหม่เนาะปีเนาะ
กันกับบ้านข้าง
ลึกลับเลย
ๆชั้นสาม
มีสิบกว่ามีคนอื่นคือว่า
นี่ลี
เป็นห้องอีก
นี่นี่อากาศด้วยนี่
อุ้ย
เอาอากาศเขานี่ โอ้มันพังซ้ำ
โอ้ โอ้มองดีๆว่านี่
อ้าว ลงข้างล่าง ตลาดกลางเหรอ ตรงตลาดกลางเลย
เออ เปิดเอาอากาศก่อนได้ไหม
ถนนเกียร์ อ๋อนั่นน่ะ
นี่ก็มีอีกสั้นนี่ นี่
เออ
เดี๋ยวจะมาอัดฉีดพวกนี้ทิ้งให้หมดเนี่ย เปิดน้ำโชว์ดิ
บอกก็ดี
มันต้องปั่นขึ้นมา แต่ว่ามันหันใส่ได้เมื่อกี้นี่
สิมาอาดหยัง สิขึ้นมาหอดดีบ่คน
แม่ ขึ้นมาอยู่ซื่อสบ
มันจังเดี๋ยวมันก็บ่เป็นตะเก็บของเด้จักฝนจักฝุ่น สิบ่ได้อยู่คือคือสิบ่ได้ใช้เขาเขา แบบเพื่อนเพิ่นหลัง ปิดเลยเด้อประตูอะ
ฮะ เดี๋ยวปล่อยให้อากาศไหลก่อน
ถ้าสิใช้งานดีอยู่อยู่เด้อ
ปิดในประตู
เดี๋ยวปล่อยอากาศไหลก่อนมันร้อน
ปิด
เอา
ฮอนอยู่ว่าบ่ได้ขึ้นมาดอกเบิ่งส่ง
เดี๋ยวลมฝนมาเติ้งตั้งเติ้งตั้งนะ
บ่ได้ขึ้นมาดอกเบิ่งส่ง
เราก็เรียนห้องนะเห็นไปซื้อๆ
นี่ก็ การห้องแบบนี้ก็ง่ายสี่หลายโป่งโป่งเอาคือเส้นละร้อยกว่าบาท นี่บ่ เอา ยิงตัวยังไม่ได้เห็นง่ายมันหลายกว่า
อันนี้คือชั้นสามครับผม ชั้นสาม
เป็นอะไร
ที่พักเดือนละ เจ็ดพัน บาท รวมค่าน้ำค่าไฟรวมแอร์ ก็น่าจะตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท
อ๋อนี่
โอ้ยกว้าง ที่ที่พากันอยู่นี่อยู่ชั้นสองแม่นบ่
อ่า
ที่อยู่ชั้นสองแล้วพอที่ครัวอยู่ข้างล่าง ชั้นสอง ชั้นสามนี่คือเพดาน ตากผ้า
ตันมาต้องขึ้นมามันเมื่อย อยู่ข้างล่างเลย
นี่เราลงมาชั้นสอง ไฟที่ไม่ติด ก็ติดประมาณนี้แหละไฟ เป็นไงบ้าง
ตันลงมาตัน
บุย สรุปแล้วห้องนอนอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
ยังไม่รู้อีก ไปดูฝั่งนู้นดีกว่าว่าแอร์อยู่ตรงนั้น มันมีรูแอร์อยู่อันเดิม
ซอสแบบก็เปิดได้
ไม่ใช่ไหม เขายังไม่เอาคันเอาขึ้น
เอาเหรอ
แคบห้องเนี้ย
ใช่ ยังไงไฟอยู่นี่ เอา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 ป้ายออกก่อนมา
เอาออกทำไม
โอ้ย
เจ้าของเขายังไม่อนุญาต
โอ้ โอนครับป้ายออก
ออกเลย
ใช่
อันนี้คือเราอันนี้เหรอ
โอ้ยกัปตันบนนี่
ใช่อ่า
อ่ะโฟนครับแกะ วางระเบิดเลยเนี่ยกัมพูชาแล้วกัปตัน
เอานึกว่าตรงนั้นชั้นสาม
โอ้ย
โอ้พี่พายเหยียบผีกัปตัน
โอ้ เขมร
ไปดีกว่า
เต็มตีน
เดี๋ยวไปต้องไปล้างก่อนละ จะไปอีกแล้ว
รออยู่นั่นแหละ
ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ไหน กัปตันเฮ็ดแล้ว
ล้างตรงดีๆนะหนีนะ
โอ้ไปอยู่ได้แกะไม่ได้ ได้ ไปปล่อยเหลือมา
อย่างไร เอากัน เอาไป
โอ้มาเดิมเลย
นะ
แต่น้ำไหลข้างบนไหลไม่ค่อยแรง
เออข้างบนไม่แรง
ต้องซื้อปั๊ม
เดี๋ยวห้องใด
ติดปั๊ม
ข้างบนไหลไม่ค่อยแรงเนาะ
หืม
อยู่
ไหลไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
หัวไปเปิด
มันต้องติดปั๊มน้ำ ใช้ปั๊มมันดันน้ำ
ตรวจได้
ฮะ
ตรวจการปูนแต่ มีคนไม่ได้ร่วมสะอาดมันบ่นี่
น่าจะ
เออฝุ่นยังมันบ่มีเลย
มือไหนก็จะบุเป็นเสียงว่ะ
มันจะต้องเฮ็ดเลยเนาะเพราะว่าเขา เขาติดป้อกันปูนแตก
อ๋อ มันหลอกเป็นหมดเลย
เออปูนไอ้เล็กอันมันกันมันแตก เขาไม่ได้จักของสีน้ำเลยไหมบ่นี่
อย่างเลยนี่เนี่ยอยู่นี่
อันที่อันที่ห้องนี่ก็คืออยู่แต่ว่านี่มันบ่แม่นกระจกติดแอร์ออกเลย
เอากระดาษเอายังมากัน
ห้องนี่แม่นห้องห้องนี้
กระดาษเอายังมากันแล้วบ่ให้มันออก
หรือว่าห้องนี้แหละ
มีห้องได้
เอากระดาษมาอยู่เลยนะ เพราะว่าเพิ่นน่าจะนอนห้องนี้ล่ะ อันนี้มันเป็นมุงลวดเพิ่นแล้วนี่มาปิดแอร์
มันสิ
ห้องนอนนี่แหละนี่มันหน่อยดีเลยมันขึ้นมานี่มันก็พอดี เอาเจ๊แล้วมันเก็บกี่มาดิ ผู้ใดล่ะไปเหยียบ
กูหันกูว่าเจอแล้วกูไปล้างแล้ว
นี่
นี่นี่ปิดหน้าต่างบ่นี่
ปิดหน้าต่าง
แอร์นะ
เออ หน้าต่างเป็นกระจก
โอ้อันนี้ออกจากข้างนอกเปิดไม่ได้ปิด
อ๋อติด
โอ้เขาจะเอาวิวใหม่เนาะ
ข้างคุณสิเป็นของครัว
เดี๋ยวไปเก็บกี่หมาก่อน
บัท่านี่ เสร็จแล้ว
เก็บขี้หมาจังไหนแนวได้น้องลอง
จุดจุดที่มันเป็นหมองไข่แอร์
ลองยัง
แนวลองมือ
ถุงมือ
ถุง
ถุงมือกับกระดาษ
ก็บ่ทันได้มีเราไปหาเถอะ
ไอ้ถุงถุงพลาสติก
นี่ไหล
เอาผู้ใดไปเหยียบระเบิด
เหยียบแล้วเมื่อกี้นี่
โอ้ไฟต้องติดไฟขาขึ้นนะ
มืดใช่ไหม
ตอนคืนอันตราย
นี่แหละไม่มีมันเนี่ย อืมกัปตัน กัปตัน
โอ้ห้องสตูดิโอก็ห้องนี้นะ ใกล้ห้องครัวเลยไม่ได้หรือจะทำชั้นสอง
สตูดิโอใช่ไหม
เออหรือตรงนี้ เนี่ยปวดขี้ก็นี่ห้องน้ำเนี่ยตรงนี้เลย
น่าจะตรงนี้แต่ต้องหาใส่แอร์ไง ไม่งั้น ร้อนมากใส่แอร์ที่สตูดิโอปุ๊บมันต้องปิดรูให้มันทีนี้
ดูเนี่ยเอาไง
อันนี้มันไม่มีรูปิด
เนี่ยประตูเนี่ยจะทำยังไง
ใช่ เนี่ยมันไม่มีไม่มีประตู
แล้วลำโพงมันอยู่นี่
สำคัญหาที่พื้นที่ สวัสดีครับ
โอ้แล้วแล้วแล้วตรงนี้ ตู้เย็น
แต่ตู้เย็นหรือเปล่า
เนี่ยตรงนี้สตูดิโอน่าสน เนี่ยถ้าว่างๆก็ติดทีวีฉายขึ้นมา
ดังว่ะจริง บ่ดังอะไร เออ อะไรข้างบนนะคุณได้